ตามที่ได้โปรยเอาไว้นะครับมาติดตามอบจ.สงขลาทำการขับเคลื่อนสงขลามหานครมะพร้าวน้ำหอมนะครับโดยการจัดอบรมกลุ่มเกษตรกรและก็ผู้ที่สนใจนะครับฝึกอบรมโครงการพัฒนาพืชเศรษฐกิจจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ วันนี้เองนะครับวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม 2568 ครับนายอำนวยพินสุวรรณรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับก็ได้เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมโครงการพัฒนาพืชเศรษฐกิจจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณ 2568 กิจกรรมที่ 1 คือกิจกรรมส่งเสริมสงขลามหานครมะพร้าวน้ำหอมจัดเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะครับท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะเคยนำเสนอแล้วครั้งหนึ่งนะครับรอบนี้โดยมีนางกฤชพัฒน์สุทธิกรทวีครับผู้อำนวยการกองส่งเสริมการเกษตรองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลากล่าวรายงานพร้อมด้วยข้าราชการบุคลากรในสังกัดตลอดจนเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและผู้สนใจเข้าร่วมณอาคารศรีเกียรติพัฒน์องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาตำบลพะวงอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งสำหรับมะพร้าวน้ำหอมนั้นท่านผู้ชมทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของจังหวัดสงขลาเลยทีเดียวที่กองส่งเสริมการเกษตรได้จัดทำขึ้นนะครับได้จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนหรือผู้ที่สนใจนะครับได้มีโอกาสในการต่อยอดเพื่อผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมให้มีคุณภาพมีมาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาด และสำหรับการฝึกอบรมโครงการพัฒนาพืชเศรษฐกิจจังหวัดสงขลาประจำปีงบประมาณ 2568 ก็เพื่อส่งเสริมถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและผู้สนใจในการพัฒนาส่งเสริมพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสงขลาให้เป็นสินค้าที่มีอัตลักษณ์และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดสงขลามหานครมะพร้าวน้ำหอมต่อไป โดยมีกลุ่มเครือข่ายมะพร้าวน้ำหอมจังหวัดสงขลาสำนักงานเกษตรจังหวัดสงขลาสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอสถานีพัฒนาที่ดินสงขลาร่วมบูรณาการ โดยกิจกรรมในช่วงเช้าเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรและผู้ที่สนใจก็ได้ร่วมรับฟังการบรรยายเรื่อง องค์รวมการพัฒนาสงขลามหานครมะพร้าวน้ำหอมตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ เรื่อง ธาตุอาหารและการจัดการดินปุ๋ยมะพร้าวน้ำหอมและเรื่องการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีฉีดสารเคมีเข้าต้นนะครับและ IPM นะครับโดยวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิพร้อมแบ่งกลุ่มอภิปรายและในภาคบ่ายได้นำคณะเดินทางต่อไปยังศูนย์วิจัยพืชสวนตรังเพื่อศึกษาดูงานต่อไปด้วยนะครับโอ้โหเห็น นะครับในส่วนของการปฏิบัติจริงของสวนที่ตรังด้วยนะครับแหมสุดยอดจริงๆต่อไปก็น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่ดีเลยทีเดียวนะครับนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนี้ในส่วนของมะพร้าวก็ถือได้ว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับทำคุณประโยชน์นะครับให้กับนะครับในส่วนของการนะครับดำรงชีวิตดำเนินไปของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีที่สำคัญนะครับอากาศร้อนๆเหลือกันในก็แล้วแต่นะครับ เรียกได้ว่าดื่มน้ำมะพร้าวกินน้ำมะพร้าวแล้วชื่นหัวใจขายดิบขายดีตลอดราคาก็ดีด้วยนะครับ